อ่านะครับผมหลังจากที่เฮาปลูกต้นกล้านะครับผมได้ประมาณสามปีนะครับผมจะเริ่มมีเห็ดเกิดแบบนี้เลยพี่น้องนะครับผมอ่าต้นนี้ก็คือนะครับผมไม้ พวกนี้ก็คือไม้อายุสามปีนะครับผมเริ่มเห็ดเกิดเห็ดปีแรกนะครับผมอ่าเขาจะเกิดหน่อยเกิดหลายก็อยู่ที่เชื้อราของต้นนั้นอ่าว่าจะแพร่กระจายตัวได้เร็วส่ำใดนะครับผมแต่ว่าอยู่สวนของบ่าวข้าวปุ้นนะครับผมก็สิเกิดอยู่ประมาณบ่เกินสิบดอกนะในชุดแรกพอเกิดชุดแรกนะครับผมปีแรกเลยเฮาจะบ่เก็บเฮาจะปล่อยให้มันเน่าให้มันบานจังซี่นะครับผมอ่าบ่จำเป็นนะครับผมที่ว่าต้นไม้มันต้องงามต้องใหญ่เท่าแล้วมันจะค่อยสิเกิดเห็ดนะครับผมขอให้ครบอายุปีของเขาสามปีขึ้นไปอาจจะสามปีนะครับบางพื้นที่ก็อาจจะเป็นพอสภาพดินก็อาจจะลากถึงสี่ปีนะครับ
ค่ะ ถึงต้นบ่งามก็ออกแม่นบ่คะ
แม่นครับผมต้นไม่สวยก็เกิดขอให้แต่มีเชื้อเห็ดอ่านะครับผมนี่คือก็จะปล่อยไว้นะครับผมเราจะไปเก็บเอาปีหน้ามันต้นนี้มันสิได้สายพันธุ์ละโงกสีส้มนะครับอ่าเห็นบ่มันจะออกดอกสีส้ม
ค่ะ
ดอกก็ยังบ่ใหญ่นะครับผมก็แล้วแต่สภาพดินของอ่าแต่ละหม่องมันบ่คือกันนะครับผมต้นนี้ดินของผมเป็นดินขุดสาขึ้นมาถม
แต่ถ้าแบบคนบ้านเราเห็นมันออกแล้วเก็บไปแล้วปี
อ่า
ปีต่อไปแล้วมันจะออกบ่คะ
ออกครับแต่ว่าอัตราการเกิดมันจะน้อย
อ๋อค่ะ
มิฉะนั้นก็เลยอ่ามันยังน้อยอยู่เห็นบ่มันยังเกิดน้อยอยู่ มิฉะนั้นแล้วเฮา ผมว่าเฮาต้องควรที่จะปล่อยให้เขาอ่าเน่าแล้วก็ขึ้นสปอร์เพื่อเพิ่มในปริมาณของปีหน้า
แนะนำก็คือปีแรกอย่าฟ้าวเก็บ
อย่าฟ้าวเก็บครับอ่าปล่อยให้เขาเน่าไว้เลย
แม่นค่ะ ค่ะ
อ่าปีถัดมามันสิออกแบบหลายบัดนี้เฮาจะค่อยเลือกเอา
ค่ะ
เก็บโดยที่เฮาเก็บบัดนี้คันมันเกิดหลายแล้วเฮาก็เก็บให้มันมีเหลือหั้นนะครับ
เพราะว่าเห็นเขาซื้อไปเนาะบางคน ดีใจเห็ดออก พากันเก็บมาแกงเบิด
อืม ก็ ก็เอาไปซิมได้ครับแต่ว่าอย่าเอาไปซิมหลายหั้นนะให้มันเหลือไว้ซะก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าบัดนี้มันก็สิเกิดไปบัดนี้อ่ามีพี่น้องเขาถามว่าพอเห็ดเกิดแล้วปุ๊บเฮาเก็บจังซี่แล้วเฮาต้องลงเชื้อทุกปีบ่บ่จำเป็นต้องลงเชื้อทุกปีครับแค่ว่าเฮาเหลือดอกมันไว้ให้มันขึ้นเชื้อเขาเอิ้นว่าเก็บแบบเชิงอนุรักษ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีเห็ดแบบนี้ไปอีกจักปีมีคนถามเนาะ
ค่ะ
ผมมองว่าเป็นอีกร้อยร้อยปีเหมือนป่าเห็ดธรรมชาติเลย
ค่ะ
อ่า
แล้วที่แบบเพิ่นปลูกไปแล้วที่มันมีน้ำเชื้อ เอ่อ มีอะไรนะ หัวเชื้อเนาะ
อ๋อที่แบบ
เออ ต้องเอาไป
ลูกค้าอยากจะมาสั่งหัวเชื้อก็คือในกรณีที่ลูกค้าไปปลูกแล้วต้นไม้มันบ่บ่ได้ลงเชื้อ
หดอีกบ่ ค่ะ ค่ะ
อ่าหรือว่าไปซื้อมาเขาบอกว่าลงเชื้อแต่ว่าเราบ่มั่นใจว่าเขาลงเชื้อหรือเปล่า
แบบ แม่นค่ะ
ทางสวนเราก็มีส่งให้ครับ
ค่ะ
อ่าวิธีอ่าเขาไปเบิ่งในอ่าเพจผมก็ได้บ่าวข้าวปุ้นบ้านไร่สอนธรรมผมลงไว้ให้อยู่
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับอ่าสิลงได้อยู่ประมาณที่ติดอีหลีก็ประมาณห้าหกปีลงมา ครับ
ค่ะ
อ่าถามว่ามันเป็นต้นใหญ่ดึกดำบรรพ์เก่าแก่เลยก็ลงติดยากแน่ครับ
ค่ะ บางคนเพิ่นเข้าใจว่าเราต้องเอาไปรดทุกปี ทุกปีมันจั่งสิออกนั่นนะค่ะ
อ
เห็นเพิ่นืถามมา
ม ถามถามเขาถามเขามาว่ารดทุกปีจำเป็นบ่ดีบ่ดี อ่า มันจะกลายเป็นการเพิ่มเชื้อรา
ดีในอนาคต
มันจะเฮ็ดให้เชื้อราหลายเร่งการเกิด
ค่ะ
ได้ไวแล้วก็เวลามันเกิดมันจะเกิดได้หลาย เพราะว่าเชื้อราเขาหลาย ถามว่าลงทุกปีได้ดีบ่ดี อ่าตามทุนของเฮาหั่นล่ะ
ดี ค่ะ
นะครับ หรือว่าถ้าผู้ใดพี่น้องผู้ใดมีดอกเห็ดแก่หรือว่าเก็บตามภูตามหมู่บ้านตามอันป่าก็สามารถไปเฮ็ดลงเองได้ครับ ลงได้ตลอดลงบ่อยเท่าใดแฮ่งแต่ดี
อ๋อเราเอามาถิ้มไว้เลยก็ได้บ่คะ
อ่าใส่ดอกสดก็ได้ครับ ผมถ้าผู้ใดมีดอกสด
ค่ะบ่ต้องผสมแบบว่าเราเก็บมาแบบดอกแก่แก่จั่งซี้มาถิ้มไว้เลยก็ได้แม่นบ่คะ
แม่น แม่นครับ แต่ว่าทางฟาร์มของเราคือ อ่า เป็นหยังต้องเพาะเชื้อต้องหมักเชื้อนะครับผมผมก็อยากให้มันขยายตัวอยากให้สปอร์มันมันแข็งแรงว่าซั่นเถาะ
ค่ะ
ก็เลยเอามาใส่เจ้าปลวกเพื่อกระตุ้นเชื้อราใส่อ่าพวกข้าวสุกเพื่อเป็นอาหารล่อให้เชื้อราเขากระจายตัวกันเพิ่มปริมาณเชื้อรานะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ อ่า แล้วเวลาเอามาลงก็โอ้ลูกค้าได้ผลหลายแล้วเด้ครับ
แม่นค่ะ เห็น
จึงทำให้อ่าออเดอร์บ้านไร่สวนธรรมนี่แน่นตึบเลย
เวลาเขามานี่เพิ่นก็
เออได้เข้าคิวกันเอา
ฝากซื้อคือกันเดะค่ะ เพิ่นฝาก
<laughs>
อั่น ให้เอาเมือให้นำอยู่เดะค่ะ
มีผู้หนึ่งโอ้มีหลายคนนะสามสี่มื้อมานี่มานำฮอดสวนเลยเพราะว่าเขาเอาไปเมื่อสองปีที่แล้ว
ค่ะ
เขาได้ผลเขาก็เลยแนะนำบอกต่อกันมาจังซี่
แม่นค่ะ
เขาก็นำมาหาผมฮอดสวนครับ นี่ก็คือมีดอกเห็ดแบบนี้นี่สามปีครับ อ่า เรื่องระยะห่างการปลูกที่เหมาะสมนะครับผมปริอ่าผมใส่ระยะสองคูณสอง
สองคูณสองเมตรค่ะ
แม่นครับค่อนข้างที่กระชั้นชิด เพราะว่าต้องการให้เห็ดมันลามหากันไว้ก็คือระบบรากมันสิผสานกันได้
ค่ะ
อ่านะครับ แต่ว่าสวนต้นไม้หลายคนถามว่าคันปลูกที่ปานนี้ต้นไม้มันสิใหญ่บ่ผมขอตอบคำถามนี้เด้อว่าผมบ่ได้ปลูกเพื่อสิตัดต้นไม้ขาย
ค่ะ
จุดประสงค์คือปลูกเพื่อจะมีผลผลิตของดอกเห็ดขาย
ค่ะ
อ่า ผมว่าคันรอที่จะไปตัดต้นไม้ขายนี่เราต้องรอถึงยี่สิบสามสิบปี อ่า แต่ว่าถ้าเราปลูกเพื่อสิเอาเห็ดขายนี่เรารอแค่สามปี และขายเห็ดไปอีกสามสิบปี ผมว่าได้หลายกว่าขายต้นไม้
แล้วมีคนถามว่าได้ขายดอกเห็ดนำบ่คะ
อ๋อดอกเห็ดแกงยังบ่ทันมีขายเด้อครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังบ่เพียงพอที่จะเอาไปทำเชื้อเห็ดเพื่อแบ่งปันพี่น้องคนใดที่เพิ่นสนใจนั่นนะครับ อ่า
ก็เลยได้ขายแต่หัวเชื้อ
บ่แม่นว่าบ่ได้ขายแต่ดอกเห็ดดอกได้ซื้อมาพร้อมเอาเออได้ซื้อจากป่าธรรมชาติมาเพราะมันบ่พอครับเพราะว่าผมเน้นให้ลูกค้าได้เห็นผลพอเขาเห็นผลผู้หนึงแม่นบ่นะครับผมเขาก็จะบอกต่อไปยังอีกสิบคนร้อยคน
เพราะว่า มันบ่พอเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
อ่า นี่ก็คือ อ่า จรรยาบรรณของสวนของเฮา
ค่ะ
เฮาจะบ่บ่ตั๋วขายหั่นนะอ่าบ่มีดอกคำว่ากรอกน้ำสาขายข้อยบ่อยากติดหนี้ผู้ใด
ค่ะ
<laughs> เออคันเบิดแล้วคือเบิดเลยอยู่นี่
คือเอาไปนี่คือเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ผลแน่นอนทางนี้ทางนั้นก็ต้องอยู่ในอุณหภูมิหรือว่าพื้นที่ที่เหมาะสมนำพื้นที่นั้นควรเป็นพื้นที่ที่โคกแบบนี้
เพราะว่าแถวบ้านเขาก็ปลูกกันหลายคน ค่ะ ค่ะ
น้ำบ่ท่วมน้ำบ่หึม
ค่ะ
อ่า แล้วก็บ่ใส่สารเคมี
ค่ะ
นี่คือได้ผลแบบนี้แน่นอน
ได้ผลแบบนี้แน่นอนค่ะ
ปัญหาก็คือน้ำท่วมน้ำหึมแค่นั้นครับ
ค่ะ
สำหรับเห็ดละโงกเนาะ
น้ำท่วมน้ำหึมจะบ่อันนี้
ครับ แม่นครับ
จะบ่ดี
นี่คือสวนเห็ดมันจะเริ่มทยอยออกสลับกันเด้อพี่น้อง มันจะบ่ออกพืชเทื่อเดียวทั่วแปลงอ่าต้นนี้เชื้อราพร้อมแล้วเขาก็เกิดพอต้นนี้เขาเขาเกิดแล้วเขาตัดไปแล้ว
ค่ะ
ต้นนั้นก็เกิด สลับกันเกิดสลับกันเกิด
ค่ะ
อ่าครับ เขาจะแบบบ่แม่นเทื่อเดียวเบิดสู่ต้นเด้
โอ้ ถ้าเทื่อเดียวนี่ก็แบบเหลือมาละ
รวย ครับ <laughs> แม่นครับเหมือนกับป่าป่าเห็ดธรรมชาตินั่นแหละ
<laughs> บ่ได้ซื้อเห็ดข้างนอกแล้ว ค่ะ
อ่า ต้นนี้เกิดพอมาเบิ่งมือใหม่มาต้นนี้เกิด
ค่ะ
พอไปเก็บมือใหม่ต้นนี้เกิดประมาณนั้นน่ะนะ
เหมือนกัน
ครับ
เหมือนกันเห็ดในป่า
เหมือนกันกับธรรมชาติ เพราะว่าเราเรียนแบบธรรมชาติ
ค่ะ
ครับ อ่า มีหยังสงสัยถามให้พี่น้องเฮาอีกบ่ครับ อ่า ถามได้เด้อนะครับ
ตอนนี้ก็ยังยังบ่มีค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็อธิบายให้ฟังเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ละเอียดเนาะ
มันก็เลยบ่บ่มีอะไรจะสอบถามอีกค่ะ
อ่า ครับ อ่า
ค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ให้เขามาชมมาอันนี้เด้อค่ะให้ความรู้
ยินดียินดีนะครับผม สำหรับผู้ใดที่จะเบิ่งคลิปแล้วบ่คักอ่า สามารถเข้ามาหาบ่าวข้าวปุ้นได้มาถามอยู่สวนมาเบิ่งรูปแบบแนวทางได้อยู่สวนนะครับผม
ค่ะ
บ่ได้ขี้ถี่จักเม็ดนะครับผมเติมน้ำมันรถมาได้เลยเพราะว่าน้ำมันรถมันแพงบ่เติมให้เด้
เข้ามาได้นะคะ ค่ะ
<laughs>
<laughs>
นะครับผมพิกัดจี
โอเคค่ะ
พี เอส อ่าบ้านไร่สวนธรรมมาตาม จี พี เอส มันจะง่ายนะครับ
ค่ะ
มันจะค่อยสิบ่ได้โทรบอกทางกัน
ปักหมุดเลยนะ
แม่นครับคันได้โทรบอกทางกันเครื่องมือก็เว้ากันบ่บ่จบดอก
ค่ะ ค่ะ
เออ พิมพ์มา จี พี เอส บ้านไร่สวนธรรมนะครับผม
ค่ะ
หรือว่าบ้านหนองศาลาตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
ครับผม
ตาม จี พี เอส มาได้เลยนะคะทุกคนค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายค่ะ
ครับ